เฮ้ย ได้ยัง
เชี่ย
เฮ้ยอย่ามาปากเสียดิ
ดอกทอง
สวัสดีค่ะ
ไม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่หวัดดีค่ะ
เดี๋ยวเช็ดหน้าเช็ดตานะวันนี้ไม่ได้นะ อย่ามานอนจิ๋มเหม็นนะไม่ชอบ
ชอบชอบหีเหม็น
แม่
ก็กูชอบหีเหม็นน่ะ
สวัสดีค่ะอัปเดตอาการความร้ายกาจของแม่เทพนะคะไม่ใช่อัปเดตอาการป่วยนะคะอัปเดตอาการความร้ายกาจของแม่เทพนะคะแม่แล้วใครสั่งให้เขาถมไปไว้ตรงนั้น
กูสั่งเองอ่ะกระโถนกูเยี่ยวเหม็นบ้องเลยกูเยี่ยวอ่ะ
เหม็น <laughs> สวัสดีค่ะ
ตายจ้ะ
ทุกๆคนสวัสดีนะจ๊ะ
คนเดียวก็พอแล้ว
<laughs> แม่อย่ามาร้ายกาจ เกินไปแล้ว
ไม่ได้กับกัดบอกใครอย่ามาได้กับตู
โอ้โหสวัสดีค่ะแม่เทพการสดใสชื่นค่ะสดชื่นขึ้นค่ะ เดี๋ยวกี้ขอแมสก่อนนะคะ ทุกคนคิดถึงนะ
ไม่คิดถึง
ไม่คิด <laughs> มาอัปเดตความร้ายกาจของแม่เทพค่ะเพื่อนๆวันนี้มาอัปเดตความร้ายกาจของแม่เทพค่ะเพื่อนๆ รอแป๊บนะคะทุกคนแม่ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ แข็งแรงนะคะขอบคุณมากค่ะคุณพี่ เมื่อวานนี้แชมป์นิสัยไม่ดีเลยมาแบล็กเมย์นุกนะพี่ พี่อย่าไปเชื่อสิ่งที่มันพูดนะคะ นุกกี้เป็นคนที่ขยันมากแล้วก็เป็นลูกกตัญญูกตเวตี้ค่ะ
ตะเวนจีนนี่
อี
ตะเวนจีน
แม่อย่าพูดคำหยาบ
ตะเวนจีน จะจับหนีกูเจ็บกูเจ็บมึงชอบมีตีกูจับดิ
<laughs> แม่ห้ามทำอะไรนิสัยแบบนี้หนูไม่ชอบ
เรื่องของกูชีวิตของกู
เกินไปแล้ว สวัสดีนะคะทุกๆคนใครเข้ามาแล้วนะคะช่วยรัวหัวใจแรงๆหน่อยนะคะ ใครเข้ามานะคะช่วยกดโกรธให้นุกกี้หน่อยค่ะกดโกรธแม่เทพให้นุกหน่อย เบื่อมาก สวัสดีค่ะทุกคน คนเข้ามาอย่างวันนี้วันจันทร์นะเนี่ยใกล้จะปีใหม่แล้วอ่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว อยากแนะนำรณรงค์ให้ลูกๆตีแม่กันทุกคนนะคะ อยากลงละลงให้ลูกๆทุกคนตีแม่ทุกคนนะคะ
เอาอีเหี้ย
<laughs>
เดียวจัดตัว
สวัสดีค่ะทุกท่าน โอ้โหคนดูเยอะมากเลย คนดูเป็นพันคนแล้วแม่อู้ตายแล้วแม่
ขอห้าร้อยสิ
แม่เป็นคนดังมากเลยนะครับเพื่อนๆขอห้าร้อยอีกแล้ว
ขอห้าร้อย ก็ไม่ไม่ถึงก็ได้สามร้อย
วันนั้นก็เอาไปตั้งพันหนึ่งแล้วเอาเงินจะใช้ไหนหมด
เงินของตู
อย่าชี้หน้านุก
เงินของตู
อย่าชี้หน้านุก
ที่จริงมึงบอกว่าเงินอี
หยิกจิ๋มฉีกเลย แม่เทพแข็งแรงค่ะสดใสขึ้นเยอะเลยพี่ดีใจมากมันมันเป็นปาฏิหาริย์มันเป็นคือปาฏิหาริย์อ่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะพี่มีนาเดี๋ยวอ่านเม้นต์ก่อนเป็นกำลังใจให้ค่ะพี่บูต้าสวัสดีขอบคุณมากค่ะพี่พกรทิพย์ขอบคุณมากเลยนะคะนะเม้นต์ขึ้นค่ะลูกอ่านเม้นต์ในโทรศัพท์นี้นะคะ มาเช็ดหน้าเช็ดตาเลยองค์หญิง นอนจิ๋มเหม็นทั้งวันแล้ววันเนี้ยนะ หน้าตาดูสิเมื่อวานก็ไม่ให้เช็ดจิ๋มวันนี้ก็จะไม่ให้เช็ดอีกแล้วเดี๋ยวจบกินนมเสร็จเนี่ยต้องล้างจิ๋มนะรู้ไหม
ไม่รู้
ทำไมดื้อจังวะ รู้หรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้ก็ไม่สนใจแหละวันนี้ต้องเช็ดจิ๋มนะคะเพื่อนๆชอบแม่ลูกมากเลยขอบคุณมากค่ะพี่คะถ้าชอบหนูขอห้าร้อยค่ะ
อย่าเอาของกูไปใช้สิ
<laughs> เป็นกำลังใจพี่นะคะขอบคุณมากเลยค่ะพี่มดหนูขอสองร้อยสิใครให้กำลังใจระวังเสียเงินนะคะพี่วันนี้นะคะนุกต้องเช็ดจิ๋มแม่เทพนะ
ไม่เจ็บ
รู้หรือเปล่า
ไม่รู้
โคตรดื้ออ่ะขอให้แข็งแรงนะคะขอบคุณมากๆค่ะหลับตา เช็ดจิ๋มนะ
ไม่เจ็บ
รู้ไหม
ไม่รู้
มันต้องเช็ดแม่เดี๋ยวจิ๋มมันเน่า
กินไม่เอา
แล้วพ่อไม่อยู่จะทำไงล่ะ
เกี่ยวอะไรกับพ่อมึงอีจัด
<laughs> เช็ดกีตาร์ก่อนเลย ถ้าพ่อถ้าพ่อถ้าพ่ออยู่นี่พ่อเสียใจแล้วแม่ไม่ล้างจิ๋มนะ
ขึ้นดีนี่
พ่อชอบจิ๋มหอมรู้เรื่อง
ขึ้นดีนี่พ่อมึงจกมก
พ่อชกมก สวัสดีค่ะทุกคนเอ็นดู อย่างนี้แหละค่ะพี่ๆนะ แม่ต้องประหยัดเงินรู้ไหม
ไม่รู้
ฉันฟิลเก่งมากแม่กูเนี่ย สวัสดีค่ะ โอ้ยขอบคุณมากนะคะทุกๆกำลังใจนะคะเพื่อนๆนะนะคะแม่เท่แม่เดี๋ยวแม่ต้องด่าอีแชมป์บ้างนะ
ไม่ด่าลูกกู
ทำไมอ่ะแม่ทำไมเมื่อกี้ตอนที่อีแชมป์มันไลฟ์สดแม่ยังเข้าข้างนุกอยู่เลยว่าอย่ามาด่านุกนะไอ้นุกลูกกู
ไม่
ทำไมวันนี้รอบนี้ถึงไม่เข้าข้างนุก
ไม่
แม่อย่าทำนิสัยอย่างนี้ไอ้แชมป์มันติดผู้ชายอ่ะแม่ มันไม่มาดูแลแม่นุกกี้มันมีเป็น
ก็ดีมันเจ้าผู้ชาย
มันเป็นลูกกตัญญูกตเวทีป่ะ มันไม่เป็นลูกกตัญญูกตเวทีเลยนะคะเพื่อนๆแม่รู้ไหมเนี่ย
แต่มันเจ้าผู้หญิงกูเสียใจ
แม่รู้ไหมเนี่ยว่ามันอันตรายมากเลยการที่เป็นไม่เป็นลูกกตัญญูกตเวทีจะต้องตกนรก
อะไร
<laughs> นรกนุกก็ไม่กลัวค่ะมันแค่น้ำพริก โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะนุกขอเช็ดขี้ตาก่อนนะ วิธีการเช็ดตัวที่ถูกต้องนะคะคุณพี่ขาวิธีการที่เช็ดตัวที่ถูกต้องนะต้องเช็ดจิ๋มก่อน แล้วก็มาเช็ดหน้า
อีจัดนี่
โอ๊ยโอ๊ยแม่เขาจะยกเท้าเอาเพื่อนๆอ่ะหมออ่ะจริงๆไหมคะคุณแม่คนเพื่อนๆพี่เจพี่เจลาคนสวยพี่มีนาพี่พัชริยาทุกๆคนเลยที่เมื่อกี้เอ่ยชื่อไปหรือทางนั้นไม่เอ่ยชื่อถูกไหมคะคุณหมอสอนอย่างนี้ค่ะพี่คุณหมอสอนอย่างนี้ค่ะ คุณหมอสอนอย่างนี้แม่เอามือลง คุณหมอสอนอย่างนี้จริงๆแม่คุณหมอสอน
เดี๋ยวจะไปตบคุณหมอ
อ่ะนะเช็ดจิ๋มเช็ดจิ๋มเนี่ยเข้าไปในจิ๋มแล้วก็มาเช็ดปาก
ไม่
เช็ดจิ๋ม
ไอ้ลูกป้ามันเปิดเด็กเลยตรงนั้นก็เหม็นเจ็บงูเหม็นหนีกูอีก
เช็ดแล้วก็เช็ดปากนี่เช็ดจิ๋ม นี่คือวิธีการที่เช็ดตัวที่ถูกต้อง <laughs> เช็ดปาก จิ๋มตัวเองปาดทำไมล่ะหอมจะตายไม่ใช่เหรอ <laughs> แม่แม่มันเปิดปาดนะ ทุกคนนะคะนะเช็ดจิ๋ม่
ไม
เช็ดจิ๋มเสร็จเช็ดปาก แม่อย่าตบนุกสินี่คือการเช็ดตัวที่ถูกต้องนะคะทุกคนนะ เช็ดจิ๋มเสร็จเช็ดหน้าแม่เทพ
เห็นไหม
ใกล้หายแล้วไม่ต้องไปคิดมากแม่
โรคมันเจ็บนี่
ไม่ต้องคิดเยอะไม่เอาไม่ต้องไปสนใจมันอย่าไปพูดถึงแล้วนี่แม่มาพูดกับลูกนุกนี่
พอแล้ว
ไม่ได้เช็ดหน้าผากเดี๋ยวต้องสระผมด้วยนะเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวต่อเตียงเสร็จก่อน
พรุ่งนี้จะจับมื้อเดือนก็จะวันมื้อเรื่องก็จะ
อ่ะได้ได้ได้ แต่วันนี้ต้องล้างจิ๋มเนี่ย
พอแล้ว
<laughs> พอแล้วโอเคเช็ดหน้าเช็ดตาก่อน ทุกคนคะอย่าลืมดูแลคุณพ่อคุณแม่อย่างที่พี่ทำนะปีใหม่นี้นะคะเนี่ย
ไม่ถ้าดูแลเหมือนอีดอกนี่อย่าไปดูแลนะ
<laughs> ดูแลแบบเรานี้อย่าไปดูแลนะคะเพื่อนๆดูดีแม่เทพเขาแบบความร้ายกาจนะคะอันนี้คืออัปเดตความร้ายกาจนะคะไม่ใช่ไม่ใช่อัปเดตอาการป่วยคุณแม่นะคะ อาเช็ดมือหน่อยแม่ โอ้โหเช็ดคอเช็ดคอเช็ดคอโอ้โห เช็ดคอหน่อยนี่คอมันร้อนเนี่ยนะเช็ดคอ เช็ดคอ ฮึบฮึบ
เหี้ยกูไม่ใช่การ์ตูนนะ
เออเช็ดหูเช็ดหูเอามาเอาหูเอามา เอาหูมาหน่อย เอาหูข้างนี้ เช็ดหู ดื้อว่ะ เพื่อนเพื่อนแม่ดื้อมากอ่ะ สวัสดีแล้วทุกคน
พอแล้ว
เช็ดหูไม่ได้ เร็ว เช็ดหูเร็ว เช็ดหูเช็ดหู มาเช็ดหู <laughs> แล้วมือ นี่ระวังนี้ออกมาเลยเช็ดมือเช็ดหู เช็ดหู เฮ้ยทำไมเป็นคนที่ใส่อย่างนี้โซ่สกปรกซกมกมากเลยพี่นุกกี้มีความกตัญญูกตเวทีใช่ไม่ใช่กตเวทีค่ะน้องเอมมี่ ถ้าเข้ามาในเพจนี้น้องจะพูดคำว่ากตัญญูกตเวทีไม่ได้นะน้องเอมมี่น้องเรามีศัพท์เฉพาะเพจนี้ค่ะน้องเอมมี่พีรณัฐน้องเอมมี่จ๋าต้องเรียกว่ากตัญญูกตเวทีค่ะน้องพี่น้องเอมมี่ต้องเรียกกตัญญูกตเวทีค่ะเช็ดหูเฮ้ย เพื่อน เช็ดหู เช็ดหู เพื่อนๆดูแม่เทพเขาเล่นนี่คะ โอ้ยกูระเบื่อแม่กูจริงเลยเช็ดหู เช็ดหู
เจ็บอี
เช็ดหี
ไม่
เช็ดนะเช็ดหูเร็วๆเดี๋ยวหูมันสกปรก เพื่อนๆดูแม่เทพเขาไม่ยอมให้นุกอาบน้ำอ่ะ นี่จะทำดีๆไหม
โอ้ยกู
นี่เช็ดหูแล้วแม่หยิกหี
เจ็บเที่ยว
เอาหูมาเร็ว
นี่กูพอแล้วจัดกันแล้ว
ไม่เอามันเช็ดหูหูมันสกปรก เฮ้ยรุนแรงกว่านุกเหรอ เช็ดหู เช็ดหูก่อนนะคะเพื่อนๆ
เป็นกับช่วยหน่อย
แฟนคลับช่วยหน่อย มันไม่จักจี้หูมันสกปรก ดื้อหุ่นจริงเลยว่ะ
โอ้ยดีดีกูอีกแล้ว
ยิงหีเลยใช้หูกันแล้วดูสิหูมันเนี่ย ที่ใครเนี่ย มันไม่เช็ดไม่ได้เลยเพื่อนๆคะลูกกี้เหนื่อยกับการอาบน้ำแม่เทพมากล้างจิ๋มก็ไม่ยอมล้าง อ่ะเช็ดก่อน โอ้ยคนเก่งของนุกกี้
จนดีนี่
คนเก่งของนุกกี้เดี๋ยวให้เงินพันหนึ่งให้ไปแล้วด้วยนะเมื่อวานเนี่ย
เงินของกู
เออเงินของแม่หมดนั่นแหละ <laughs> โอเคค่ะอ่ะเช็ดหน้าเช็ดตาพอจิ๋มเดี๋ยวค่อยเช็ดเย็นเย็น โอเคนะ
ถ้าอีเบสมันไม่ซื้อให้มันกูก็ไม่ได้เงิน
เออน่ะมาเช็ดแขนหน่อยนิดนึงนะเดี๋ยวทาครีมด้วยนะคะคุณหญิงมามาไม่มีของลูกกี้ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะนะ แม่เทพอาการดีขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ พ้นขีดอันตรายแล้วก็ยังต้องดูแลกันต่อไปนะคะพี่ๆเนาะอวยพรให้คุณแม่เทพอายุยืนยาวอยู่กับนุกสิบปีพันปีร้อยปีหมื่นหมื่นปี
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ <laughs> โอเคน่ารักโอเคสะอาดละปะ
บอแล้วไปเก็บเลย
รู้แล้วมาทาครีม
เดี๋ยวน้ำหกใจนี่
ไม่หกไม่หกไม่หกอยู่เฉยๆเลยแม่ก็ให้นุกทำดีๆสิ มาทาครีมหน่อย ทาครีมหน่อยจ้าองค์หญิง โอ้ยหอมมากครีมนี้หอมมากเลยครับเพื่อนๆมันมีมันผสมแป้งด้วยแม่
หอมเป็นผู้ชายป่ะ
โอ้ยจะเอาหึงผู้ชายแล้วเดี๋ยวพ่อหึงไม่ได้ค่ะ
จด
<laughs> เดี๋ยวพ่อหึงไม่ได้จ้ะ
คงตายจะกี่ปีแล้ว
เดี๋ยวพ่อหึงไม่ได้จ้ะ
ก็มันไปกี่ปีแล้วป่ะ
โอ้ยไปหลายปีแล้วเนี่ยเขารอแม่อยู่ แต่หนูบอกว่าอย่าเพิ่งให้แม่อยู่กับหนูก่อนโอเคปะ
เหี้ยเลย
โอเคปะ
จัด
อันนี้มันเป็นครีมที่ผสมแป้งด้วยนะคะนะเพื่อนๆมันทำให้แม่ไม่เหนียวตัวนะคะนะไปใช้กันได้นะแบรนด์นี้อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรนะไปใช้ได้เลยนะตัวนี้ชอบมากเลยมันมันเป็นครีมผสมแป้งนะคะเพื่อนๆ โหยรักแม่มากเลย
มึงไปโฆษณาทำไม
<laughs> ไม่ได้เงินเหรอ
ไม่ได้เงิน
หอมเลยเนี่ย
เว้ย ขี้เกลือ
โอ้ย หอมมากเลยนุ้ยหน้าผากหอมมากเลยขอดู โอเคค่ะอากาศอากาศเริ่มเย็นไหมคะพี่นุกกี้ร้อนค่ะ ร้อนมากๆเลยค่ะคุณพี่นะคะร้อนจริงๆวันนี้วันนี้ร้อนมากๆเลยน้องแชมป์นะคะนะก็ไม่มาเช่นเคยค่ะนะ ชีก็มาทำคลิปสร้างภาพนั่นแหละ นะแม่เนาะ
ไม่รู้
แชมป์อ่ะ
ไม่รู้
<laughs> สวัสดีนะคะทุกทุกคนแข็งแรงไวๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแม่เทพก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอัปเดตอาการนะ อาบน้ำเสร็จแล้วตอนนี้แม่เทพกินนมอยู่ค่ะ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยแต่สนุกทุกๆคน สวัสดีนะคะทุกๆคน พี่นุกกลับมาแล้วใช่จ้ะ นี่ทุกคนเห็นเห็นฟันนุกไหมแม่แม่ไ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 ม่ชมนุกเลยเหรอ
จำปั่นทุเรศ
หนูไปทำฟันมาแล้วนะแต่เป็นฟันปลอมห้าร้อยบาท เพราะว่า <coughs> ฟันนุกอ่ะมันแตก เพราะอีดอกบุษบา เพราะว่าแคะฟันวันนั้นถ้า แฟนคลับใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้วันนั้นอะแคะฟันมันเป็นเหล็กแล้วบุษบามาเปิดมาเคาะประตูให้เราเปิดประตูแล้วเราก็ไปเปิดประตูแล้วเราไม่รู้ว่าไอ้ตรงนั้นอะมันลื่นพอมันลื่นเสร็จน่ะนุกก็เลยกระแทกเข้าปากไอ้เหล็กอะมันงัดแล้วฟันแตกเลยค่ะเพื่อนๆแล้วคราวนี้ฮวงจุ้ยมันไม่ดีเงินมันจะไม่เข้าใช่ไหมแม่
ไม่ใช่
เนาะมันโง่เฮงอะถ้าฟันหน้าหลุดไปอะ เงินมันก็เลยจะไม่เข้าเขาก็เลยบอกให้หนูไปทำฟันหนูก็เลยไปทำมาห้าร้อยบาท ใส่ไปก่อนนะคะเดี๋ยวถ้ามีเงินเราค่อยไปถ้ามีเงินเยอะๆเราค่อยไปทำนะตอนนี้ไม่มีเงินเอาแค่นี้ก่อนสวยไหมครับเพื่อนๆพอนุกใส่ฟันแล้วสวยไหม แต่ก่อนนุกฟันสวยมากไงเพราะยี่ห่าบุษบาแล้วแหละลูกแม่แล้วแหละ
ไม่ใช่ลูกกู
โอ้ยหลับแล้วเหรอ
งงแล้ว
ทำไมขี้ตามันเยอะเกิดกังอย่างนี้เนาะนุกเช็ดหลายรอบแล้วนะมันเยอะอีกแล้วแม่ เพราะอะไรวะ สวยไหมคะเพื่อนๆ พอมีฟันครบสามที่สองน่ารักเลยเห็นไหม น่ารักเลยนะแม่นะ
ทุเรศ
แม่ ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
พอใจ
แม่เขาบอกว่านุกทุเรศค่ะเพื่อนๆ ใส่ฟันแล้วมันโง่เฮงไงเอาโง่เฮงก่อนแล้วก็ดูดวงมาเขาบอกว่าน้องต้องไปใส่ฟันเพราะเวลาเดี๋ยวพูดอะไรเดี๋ยวเงินมันจะออกเก็บเงินไม่อยู่อะไรประมาณนี้พี่นุ๊กขอให้แม่เทพกลับมาปกตินะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รักนะแม่นะ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว <laughs> สวยทั้งกายทั้งใจเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะโอ๊ยทำไม <coughs> ไอ
บอกแล้วไอ้
โอเคค่ะเพื่อนๆทำถูกมากใช่ไหมคะอ๋อมันเป็นแบบชั่วคราวพี่หนูทำเป็นคลินิกแบบใส่ฟันอะ เอาแบบใส่แล้วถอดออกได้ชั่วคราวก็คือเอาแบบ เอาแบบใส่เป็นชั่วคราวไปก่อนเดี๋ยวถ้ามีเงินอะไรไงเราค่อยไปทำก็ได้ตอนนี้ยังเก็บตังค์ไว้รักษาแม่ก่อนค่ะเนาะแม่เนาะ
ไม่รู้ อย่าดีกีดิ
โอ้ยชอบฟิลสุดยอดเลยอะแม่อะ ช่วงนี้ฝุ่นสองจุด พี เอ็ม ใช่ไหม
พอแล้วแล้ว
สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุด พี เอ็ม เยอะมากนะคะพี่ๆต้องระวังเรื่องอาการไอเนี่ยค่ะนุกขออยู่ออกห่างแม่ก่อนเดี๋ยวแม่ติด นะ <coughs> วันนี้นุกมาแค่นี้นะคะเพื่อนๆนะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวขอไป ทำอย่างอื่นต่อนะคะเพื่อนๆวันนี้มาอัปเดตความร้ายกาจของคุณแม่เทพนะคะนะเพื่อนๆค่ะแม่เทพบ๊ายบายแฟนคลับหน่อยแล้ว บ๊ายบาย
ยกมือขึ้นบายบายลาก่อนเด้อลูกอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวขออัปเดตนิดนึงอาการขาแม่เทพก็ยังเดินไม่ได้เหมือนเดิมนะคะนะต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งให้แผลหายก่อนนะคะแต่เดินไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนุกกี้จะเป็นเท้าให้คุณแม่เทพเองนะคะนานุกบอกคุณแม่เทพแล้วว่าไม่ต้องกลัวแม่เทพเขากลัวไงว่าอูจะเดินได้อีกไหมเนี่ย ไอเดินได้ไม่ได้ไม่ต้องกลัวเอาแค่ร่างกายยังสามารถกินได้หายใจได้พูดคุยได้ขยับเท้าได้ก็โอเค เดี๋ยวค่อยรักษาค่อยๆไป
มันไม่ห่วงแม่หรอกมันแกล้งให้แม่บอกแม่เมื่อไหร่จะตายสักที
<laughs> เดี๋ยวหนูกล่าวว่า <coughs> ค่อยรักษาค่อยเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปน่าจะน่าจะกลับมาเดินได้ปกติ อาจจะไม่ปกติอ่ะแต่กลับมาเดินได้ในอนาคตแน่นอนค่ะตอนนี้ก็คือรอให้ตรงเท้าอ่ะช่วงเท้ามันหายก่อนนะคะเท้ามันหายก่อนเพราะเท้ามันยังไม่หายนะช่วงนี้นุกกี้ขอสัญญาว่านุกกี้จะเป็นเท้าให้คุณแม่เทพเองนะคะนะโอเคนะแม่นะ
ดูดูไก่ชนตีกันกับคน
<laughs> ไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยโอเคค่ะเพื่อนๆไปแล้วนะคะบ๊ายบายขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ